สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากสายหลายหลายสไตล์นะคะ วันนี้จะพามาดูน้องเพชรกินผัดสปาเกตตี้จานยักษ์นะคะเนาะแม่ทำลงคลิปแล้วนะคะ อยู่ในช่องน้ำค้างลดพุงนะคะ วิธีทำวิธีต้มเส้นนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะ นี่ค่ะ เมนูนี้ไม่ได้ลดพุงนะคะ จัดให้ลูกชายเนาะเพราะว่าเป็นแม่บ้านนะคะ ก็ต้องทำกับข้าวให้ลูกด้วยนะ ก็เลยแชร์ลงช่อง YouTube ด้วยค่ะ ใครที่อยากกินแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
อ่ากินแล้วอร่อยเหมือนน้องเพชรก็ไปทำตามสูตรน้ำค้างได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> กินเลยลูก วันนี้ขอถ่ายน้องกินหน่อยนะคะ ชอบมากนะคะ เมนูนี้ ระวังคว่ำนะลูก ร้อนไหม
อร่อยมากครับ อร่อย
เป็นเมนูที่ชอบมากนะคะ สปาเกตตี้เนี่ย ให้แม่ทำให้ แม่ก็เลยงั้นเดี๋ยวแม่ทำลงคลิปด้วยแล้วกันเนาะใครอยากทานเหมือนน้องเพชรก็ไปทำตามได้นะคะ อยู่ในช่องน้ำค้างลดพุงนะ ทำไว้ให้แล้วนะคะ ร้อนไหมลูก เคี้ยวด้วยนะครับ กินเส้นให้ดูหน่อยสิครับ น้องจะไปกินของอร่อยก่อนเลยนะใช่ไหม กินไก่ก่อนเลย คลิปนี้ก็จะประมาณสามนาทีนะคะ เนาะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไป เพราะว่าถ้ารอให้น้องกินหมดจานน่าจะหลายนาทีอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็มาชวน ลุงป้านาอาเนาะ ที่เป็นแฟนคลับของ ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากหลายสไตล์ กินสปาเกตตี้ในซอสมะเขือเทศนะคะ ใส่ น่องติดสะโพกไก่ด้วยนะคะ
อ
โอืเคค่ะ
ม
คลิปนี้ก็มาประมาณนี้เลยค่ะ
แซ่บดีครับทุกคน
แซ่บไปหลีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ใครอยากทำนะคะ แล้วอร่อยกินอร่อยอร่อยแบบนี้ก็
อืมอร่อยมาก
ตามไปในช่องน้ำค้างนะคะ
เยี่ยมครับอร่อยมาก จานนี้เป็นจานที่อร่อยมากเลยนะ อร่อยกว่าส้มตำ
โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เห็นค่ะลูก อีกทีก็ได้
สวัสดีครับ